สวัสดีครับผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งอยากจะกล่าวถึงนักการเมืองท่านหนึ่งขอเอ่ยชื่อนะครับ นั้นก็คือคุณไอซ์หรือรัชนกศรีนอก น้องเขาเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่มีลีลาการพูดสไตล์การพูดที่ฉะฉาน กล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นสไตล์ลีลาที่ผมชอบมากนะครับ อย่างไรก็ตามคุณไอซ์เองโจมตีคุณกันจอมพลังในขณะที่บ้านเมือง ต้องการความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันในช่วงที่วิกฤตความขัดแย้งไทยกัมพูชานะครับ ซึ่งในกรณีที่คุณกันจอมพลังและคุณบุ๋มปนัดดาเข้าไปช่วยแบ่งเบาภารกิจของทหารที่ไม่ใช่การรบหรือการจับอาวุธแต่อย่างใด ซึ่งเป็นการช่วยเหลือที่พี่น้องประชาชนทุกคนเห็นตรงไปตรงมาเป็นรูปธรรมจับต้องได้ ซึ่งไม่น่าจะมีเกมการเมืองเข้าไปแอบแฝงซ่อนเร้นแต่อย่างใด ทุกคนต่างก็ได้รับความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นในขณะที่ทหารก็ทำหน้าที่ในการรบ ด้วยขวัญกำลังใจที่มีแนวหลังเข้ามาช่วยแบ่งเบาภารกิจดังกล่าวนี้นะครับ ครับผมในฐานะอดีตทหารผ่านศึกคนหนึ่งเป็นที่ทราบดีว่าการได้รับดูแลได้รับการช่วยเหลือขวัญกำลังใจจากแนวหลังนั้น เป็นเครื่องบำรุงขวัญกำลังใจในแนวหน้าได้เป็นอย่างดีเป็นจิตวิทยาระดับสูง ดังนั้นพี่น้องทหารรับได้หมดนะครับไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะหยิบยื่นช่วยเหลืออะไรผมเข้าใจนะครับแม้ว่ากองทัพไม่ได้ร้องขอแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธการรับการช่วยเหลือในทุกรูปแบบในทุกมิติเพราะการช่วยเหลือนั้น เพราะการช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนนั้นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าแนวหลังไม่ทอดทิ้งเขาในการสู้รบกับอริราชศัตรู เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือขวัญกำลังใจในการสู้รบทำให้เขาพร้อมที่จะยอมตายแทนพี่น้องประชาชนยอมตายที่จะปกป้องผืนแผ่นดินยอมตายที่จะรักษาอธิปไตยของชาตินะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียกว่าจิตวิทยาในการบำรุงขวัญกำลังใจของทหารนั่นเองนะครับ แม้ที่ผ่านมาบางท่านได้กล่าวในเชิงตำหนิด้อยค่าดูหมิ่นดูแคลนเย้ยหยัน ว่าทหารมีไว้ทำไม หากเกิดสงครามก็ไม่เชื่อว่าจะรบชนะอย่างนี้เป็นต้นซึ่งทำสิ่งเหล่านี้สะท้อนความรู้สึกให้พี่น้องทหารมีความรู้สึกไม่สบายใจมาโดยตลอดนะครับและแม้แต่อยู่ในช่วงของการทำสงครามกับอริราชศัตรูอย่างดุเดือดในวินาทีสำคัญที่ทหารกำลังสู้รบกันนั้นก็มีบางท่านออกมาพูดว่าทหารส้นนะครับการตายในสนามนั้นเรื่องจริงการ หาความชอบธรรมให้กับตนเองนั้นเป็นมาโดยตลอด อะไรที่ออกมาจากกองทัพพี่น้องอย่าไปเชื่ออย่างนี้เป็นต้น นี้ในช่วงวินาทีสำคัญในช่วงวินาทีเผด็จศึกนะครับซึ่งทหารเองต้องการขวัญกำลังใจที่สูงในการเป็นแรงขับเคลื่อนในการสู้กับอริราชศัตรูแต่ท่านแสดงความรู้สึกออกมาเช่นนี้นะครับและหลังจากสงครามจบนะครับหลังจากสงครามผ่านไปแล้วนั้นสงครามประมาณสี่หรือห้าวันนะครับได้มีบางคนกล่าวมาอีกเช่นกันในเชิงตำหนิเชิงเยาะเย้ยนะครับผู้ที่ไม่ต้องการให้สงครามจบเพราะในช่วงของสงครามนั้นตนเองเป็นฮีโร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับทำไมถึงท่านต่างๆเหล่านี้แสดงความรู้สึกนึกคิดหรืออิจฉาตาร้อนเจ้าเครียดเจ้าแค้นอาฆาตมาตร้ายกับทหาร เช่นนี้นะครับซึ่งผมเองมีความรู้สึกไม่สบายใจเช่นกันกับพี่น้องทหารที่กำลังสู้รบปรบมือกับราชศัตรูอย่างดุเดือดนะครับเพราะในวินาทีสำคัญเช่นนี้ต้องการขวัญกำลังใจอย่างสูงนะครับครับในกรณีที่คุณไอซ์หรือคุณรัชนกศรีนอกนะครับได้มีปัญหาถกเถียงกันกับคุณกันจอมพลังนะครับ ซึ่งทางทหารเองไม่ทราบที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงวิกฤตซึ่งเป็นวินาทีที่มี ที่ประเทศชาติต้องการความสมัครสมานสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่แต่ พี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับ กลับมาทะเลาะกันเช่นนี้นะครับซึ่งความจริงผมอยากจะตำหนิคุณไอซ์สักนิดหนึ่งนะครับแม้ว่าผมจะชมชอบท่านนะครับเป็นการส่วนตัวแต่ผมก็ยังจะต้องการตำหนิท่านว่าท่านได้ action ออกมาผิดที่ผิดทางผิดเวลาสักนิดหนึ่งขอโทษนะครับซึ่งผมอยากจะตำหนิท่านสักนิดหนึ่งอย่างไรก็ตามผมก็ยังจะสนับสนุนท่านในลีลาสไตล์การพูดกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออก นะครับในสิ่งที่ถูกต้องนะครับและผมก็เชียร์ท่านเหมือนกันและในขณะเดียวกันผมก็เชียร์คุณกันจอมพลังที่จะให้การช่วยเหลือกับพี่น้องทหารไปพร้อมๆกันนะครับหรือคุณบุ๋มปนัดดาหรือพี่น้องประชาชนทุกสารทิศทุกหนทุกแห่งทั่วประเทศไทยให้การช่วยเหลือเพราะฉะนั้นแม้กองทัพเองไม่ได้ร้องขอและก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะรับการช่วยเหลือในทุกรูปแบบในทุกมิตินะเพราะการช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนจากแนวหลังนั้นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้ทอดทิ้งเขาในการสู้รบปรบมือกับข้าศึกนั่นคือขวัญกำลังใจที่จะต่อสู้กับอริราชศัตรูที่จะปกป้องหรือยอมตายแทนพี่น้องประชาชนและปกป้องอธิปไตยของชาตินั้นครับอย่างไรก็ตามการดำเนินกิจการของคุณกันจอมพลังกับคุณบุ๋มปนัดดาผม ขอให้การสนับสนุนคุณกันจอมพลังและคุณบุ๋มปนัดดาอีกต่อไป เพราะอย่างน้อยที่สุดเป็นผู้นำในการทำความดีคำว่าผู้นำในการทำความดีนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีให้บุตรหลานของท่านทำตาม เพราะการทำดีนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณกันทำนั้นเรียกว่าความดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังจะให้คุณกันจอมพลังกับคุณบุ๋มปนัดดาให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องตามแนวตะเข็บชายแดนอีกต่อไปนะครับ